ลังออกแต่บ้านทุกคนเลยตีงไม่รอดเลยตีงได้อย่าลุรอย่ัลุถเฮนะต้องผ้เอาไว้สสีขาววันไปซาโนปุ่มทุกคน,นโอ้มาแล้วโอ้อยังแล้วลุกนะั่งกินคู่อันคู่แน่วแซ่สบายดีสบายดีสวัสดีสสดสสดพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านที่ตามลาบสม้มสบายดียามเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง,อองอยินตอนเช้าไม่กะ เราชวนกับจิตไปบุญสรงเฮอทุกคนได้ผ <c oughs> ่านสาวคันทว่อนน้อยเพิ่นไปลิ่นบุญสรงเฮอร์รู้ว่าไปเบิ่งสรงเฮอรด้วทุกคนแต่ขี้จักไปละแปกคนวัดชื่อไม้วัดชมวัดแอมเดียวเนาะอันนี้กำลังออกแต่บ้านทุกคนเลยนีว่างครับถอนบ้านเนี่ยทุกคนเลยแต่มื้อนี้จะเป็นมื้อสุดท้ายทุกคนเลยขอไปหลาย ใต้โคอู่ทันร์เลยไต่โคอู่บ้านบึงไต้โคอู่บ้านบึงกันคนเพราะว่าจะไปทางเซ่ก็ย่านรถตัวลงเซะย่านน้ำตายนะก็เลยมาทางนี้แทนน้น้ำก็แห้งแน่แล้วตงได้บอได้งได้ีกนอาการเลยบ้านหิมากทัเลยยังไ่ทันวอยู่ว่าติดรถเสที่นี่นะตรถสดนะ ก็เลยเปล่งอยากลดก่อนยังไปสอบมหาวุฒิละทางทุกทางทุโลดโหยค่ะมาโคจบ เาไปค่ะาปบะุามาก มาวันนี้กับซีเดวะกินเผือกก้อนยังห้าวทุกคนเลยป้าไม่เขาปินหานบอกอย,อยั่งยู่กขอปฟิชกี่ฟุน้นกินเผือก้อนนี่ทุกคนเลยเขาเมืองต้องได้กินเผือกก่อนนะกินเผือกก้อนยังห้าวอันเก่าหนาอนเดิมเดี๋ยวพนมาวันนี้กับพัดเดวแวะกินเผือกก้อนยังห้าวทุกคนเลย พรหาเนี่ยสนมาก,กินนะเามาเร่ยต้องกินก่อนนะรมันมาบุญจงเพินี่มาซื้อเพอฮะซ,ซื้อเพิซ,ซื้อเพออ่ะฮะเพเพีเพแล้วอาสบ,บายดีนี่สั่งเพิ่มนทุกคนนะ้ามาลเป็นเซมเนาะนี่ด้แล้วทุกคนเลยได้สเตปุ่งเพก่น

ตันุ่ตลแล้วนื้ปรุงแล้ว้กเ้นี่จะเป็นพักเล วันกระโถนหนึ่งคนเดียวกันเหนไหมอันนี้เอสบีเพจเพราะว่าย่าบ uhm. ุนเพนนะเอสเป็นลายอะอาจจะสซดสมากเพจตุวก่ัคานันกินเผือแได้ไหมไม่ฮอตสชั้นกินเผอก่อน ไำนมันคิดดีไปอะวะไหนมันคิดดีไปเนี่ยไหนเด้ บ้านลงเดินอะไรเว้ยกินเหลอยู่บ้านปะขยะปะขยะลเดินนี่แหละครับเนี่ยปะขยะปะขยะลงเดินเลยลงเดินปะขยะเอาวันนี้จะปูทางกัปูทางยากนะทุกคนเลยแต่บ้านโซนนั้นยังไม่ทันได้หมดนะยังเป็นทางง่ยะ รีทอดอะไตั้งเฮามือไมืองอ,อาโดมืออาสะพอดหรือบ้านนาคกกุจารคนเลย คนลายรถลายเลยมาไหว้รถไปคนหนึงเลยอย่ารถอย่ารถเฮนะต้องพหเขาไว้สียคพไะน้นะก็คนขายเครื่องติมมาเลยทุกคนนีลงก็ ไม่เยอะเสียงลกบอลนิดน,น้อยนึงทุกคนเลยพุ่มเลยจะเซงขายตรงเซื้ออันนี้ก่อนซื้อเบอร์เอาเลยจะได้อันนี้ละทุกคน ตอนนี้คันถั่วน้อยเป็นขึ้นอันมาซไเรเดอร์ทุกคนนะคือว่าลายคนนอะลยนะยังไม่ไปหอดบุญรงเหอะเดี๋นี้เขาแม่งเขาเลิกละเม่เห็นเขาเมื่อไรจ้ะนี่โคตรซื้อเครื่องมาลายนึงนี่ซื้อจงเซอร์กันหนาวนี่วาดไป็นซาลปุปาโคตรโอ้

เอาน้ำดำได้สองเลยทุกคนปลาหมานแห้งพอแล้วพอแล้ว <c oughs> นี่ได้สองบา้านแกได้สองกล้องเลยซื้อเครื่องแล้วแล้วก็ไปเบรื่งอ,องโซงเพื่อก่อนทนะุกคนเลยเพราะว่ากี่นี่สอนหาเลาะซื้อเพิ่งนะแล้วก็เผากันทวัาน้อยเพิ่นน่ะขึ้นมาใส่เลยเดอ้อกนนะ่อน คนก็ลายแห่งเนไปเหคนือถือว่าหลายเลยน้ำกินน้ำก็วางได้ขอสูงขึ้อทุกคนเลยถือว่ามือนี่กระเด็ดเล เลิกเหอะก็เบียนเหอะเบียนก็ะซงเหอะเผล่น้อเลิกแล้วเขาเลิกละเขาพักเขาแย่โซงแล้วละปะือเบียนก็ะซงเนา้อลงใส่กระพักเมย์อยู่ทุกคนในบีเห็นเหอะจะล่ำเลยนะเห็นแต่เหอะแต่บีเห็นคนพวกเรากินข้าวกันคนหลายเลยเน้อผ่านางก็ะถือว่ามีแต่คนเดี๋ยวนี้นนนนน สอบซื้อเครื่องแล้าจะมาจะเขาญาติสูงนะทุกคนเลยใส่ก็ผ้ากินข้าวพ่อจะันข้าวแล้วเาก็นหันข้าวปะวัดอยากกินข้าวอีเลยคนกินเพอไปรอบนึงแล้วได้ไงกินข้าวอีกนะหาเลาะซื้อเครื่องกินดิอนันทวันกินเพนะว่าอันนี้ต้องมากินอันนี้นะกินคู่อันคู่แนว ดูซีนกินเมดบอนะดูซีนก็ยังมีกินเมดชื้นใหม่อีกแล้วไปยังดูว่าเลาะกับเมยเลาะแล้วคนน่ะเมย์ยังแต่ยังมีผ้าเดียวเหม่ได้หาเลาะซื้อของโตอยู่ซื้อเครื่องโตเดี๋ยวก่อนตอนนี้ฮะก็อ้อมมาทำงานบุญกันสิได้ผ้าเดียวไปหาซื้อเครื่องซื้อเครื่องที่ตลาดก่อนเอารถ ตุ้นกันตะวันเม่์มึงหายมึงอยู่ลาคุณนุงเซอร์คักแท้หายอยู่กลางบุญไปเลยเมื่อก่อนทุกคนหาเลาะซื้อเค้กเมื่อกินก่อน ไปเฮาตลาดวันนี้มีขายแตงโมนะทุกคนบอได้นักวันนี้ไปไปซื้อเครื่องตลาดค่ะเฮาตลาดเฮาไปซื้อเนี่ยกินเมือ่อกินยูเทิร์นเลยบ้าคนไลายเยนี่ทุกคนมาซื้อเครื่องกินอยู่ตลาดาเลยวันนี้ ตลาดก็คือคนหลายไปค่ะตะวันไปไปยังก็ตลาดรถตลาดคนหลายคัน นี่เพ่อนตอนนี้ซอนกับซื้อเครื่องไปเลยก็ไปที่เรียบร้อยละดินมูลจงเฮกกับเน่งๆน่้อยๆก็ได้ผ้าเดียวมือในวันนี้เดว่าตเข้าก จะได้พาเดี๋ยวมือก็ได้